สวัสดีจ้า มากินข้าวแลงนำกันจ้า วันนี้เมนูยำพี่น้อง ยำลูกชิ้นใส่หมูยอ
มียำ มีแคบหมู แล้วก็มีผักแกล้ม แล้วก็นี่เป็นขนมเส้นเด้อจ้า
แคบหมูกรอบๆ วันนี้ป้าตำบักทั่วแล้วกินกับ ปลากิโก้พี่น้อง
กินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนเด้อจ้า แม่ซดยำให้เบิ่งแหน่
แซ่บ เขาปนพวกแล้วดิ ปนพวกแล้ว นี่ก็ตำบักทั่วเลยแต่ว่ามันนี้มันตำดูแล้วเลยว่าตำ
แซ่บแซ่บนำแม่ทุ่งเด้อจ้า
แซ่บๆมาเด้อมากินนำกันเด้อ อาหารทะเล ปลาช่อนทะเล